สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับครูแนนนะคะ กับ Aksorn on learn เหมือนเดิมนะคะ เย้นะคะวันนี้เรายังคงอยู่ใน Unit 6 นะคะ เรื่องของ My Favorite Sport นั่นเองนะคะ ก็คือเรื่องของกีฬาที่หนูชื่นชอบจำได้ไหมครั้งที่แล้วครูสอนคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬาไปเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เป็นโครงสร้างของการใช้ verb to be กับ ing เนาะในเรื่องที่ชื่อว่า present continuous ใช่ไหมคะ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของ sport action นั่นเองนะคะอ่ะเปิดหนังสือตามคุณครูกันไปเลยดีกว่านะคะเด็กๆคราวที่แล้วเรารู้ไปแล้วว่ากีฬาอะไรยังไงบ้าง เช่นบาสเกตบอล ฟุตบอล ใช่ไหมคะวอลเลย์บอลนะคะ หรือว่า swimming นั่นเอง ทีนี้เรามาดูสิลูกว่าในกีฬาต่างๆ เนี่ยเขาจะมี action อะไรนะ หนูจะได้เอาไปพูดได้ถูกนะคะ ไปใช้แต่งประโยคได้ถูกว่ากีฬาเนี้ยเขาใช้อะไรกันบ้างนะคะ เช่นหนูรู้รูปเห็นไหมลูก อันแรกมันก็จะมีรูปว่า อุ๊ย ถ้าเล่นเบสบอลเนี่ยเขาจะต้องทำไมลูกหนูลองดูซิหม่งลูกไหม <laughs> หม่งลูกเบสบอลหม่งลูกนะหรือว่ากัดลูกเออน่ากลัวมากนะลูกกัดลูกหรือว่าเราตีลูกหรือเตะลูกอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะนะแล้วก็รูปที่2เนี่ยลูกนะกีฬาฟุตบอลเนี่ยหนูดูท่าเห็นปะจะเป็นอะไรเอ่ยบางคนบอกว่าคุณครูเอางี้เลยกินฟุตบอลไม่ได้นะลูกนะกินลูกบอลไม่ได้ อันนี้สำหรับเด็กเล็กๆใช่ไหมเด็กอนุบาลบางทีแบบเด็กน้อยไม่รู้คืออะไรหยิบจับปุ๊บเอาเข้าปากแล้วกินอย่างเดียว แต่อันนี้เป็นกีฬานะคะ มันก็จะเป็นการเตะนั่นเองนะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมี action อะไรกันบ้างเรามาดูคำแรกลูกเด็กๆคะคำแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าแบบนี้ค่ะ
Hit.
อุ้ยฟังทันเปล่าอีกทีนึง
Hit.
Hit นะคะตัวนี้เนี่ยอ่านออกเสียงว่า hit นะคะแล้วก็แปลว่าตี หรือคุณครูบอกนิดนึงมันแปลว่าชนก็ได้ลูกแต่ในกีฬาคงไม่ใช่คำว่าชนนะ hit เนี่ยนะแปลว่าตีได้แปลว่าชนก็ได้ค่ะ เช่นรถมันhit กันนะคะหรือว่าwe hit a car หนูไปตีรถหนูไปชนรถอย่างงี้ก็ได้กระแทกรถอย่างงี้ก็ได้แปลใน meaning นี้ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้คงไม่ได้แปลว่าชนก็แปลว่าตีลูกนั่นเองนะคะ อีกทีหนึ่งนะพูดตามเขาด้วย
Hit.
Hit อ่ะพูดเร็วหนึ่งสองสามเยี่ยมมาก hit นะคะ ถัดไปค่ะ กีฬานี้ต้องทำการอะไรฟุตบอล
Kick.
Kick นะคะ หนูได้ยินใช่ไหมลูกเนาะอ่านว่า kick
Kick.
พูดด้วย kick มีตัว k ด้วยนะ k หน้า k หลังนะลูกอีกรอบหนึ่ง
Kick.
Kick นะไม่ใช่ kick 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 นี่ต้องเป็น kick มีด้วยนะมี k นะหน้าหลังเลย มันแปลว่าเตะใช่ไหมลูก ถัดไปอุ้ยเป็นรูปนี้ล่ะ รูปนี้เขาทำอะไร อ้าว
Catch.
Catch เห็นไหมมี sh ด้วยนะ อีกทีหนึ่ง
Catch.
พูดตามค่ะลูกนะว่ามันคือ catch ใช่ไหมคะ ออกเสียงว่า
Catch.
Catch ใช่ไหมคะ catch นะคะมีชอช้างด้วยนะคะ catch แปลว่าจับนั่นเองนะคะ catch แปลว่าจับหรือว่าในรูปก็คือรับลูกเอาไว้นะคะ ไปดูต่ออันนี้ไม่ใช่จับแต่เป็นคนเขวี้ยงออกไปขว้างออกไปเขาเรียกว่า
Throw.
Throw นะคะ throw วิทำไมเสียงมันดูเหมือนมีการควบหลายคำเพราะตัวสะกดเขาคือ th นะคะ มันจะไม่ใช่โทอย่างนี้ มันจะแบบ throw เพราะมี thr นะคะ มีตัว r ด้วยก็เอาว่า throw throw อีกทีหนึ่งลูก
Throw.
อีกรอบหนึ่งอาจจะได้ออกเสียงได้แลบลิ้นออกมานะคะ แต่ที่ฟันนะคะลูกนะนะแล้วก็พูดเป็นเสียงเหมือน throw แล้วก็มีรอเรือด้วยนะคะ
Throw.
Throw นะคะ throw ตัวนี้ก็แปลว่าขว้างปาโยนเขวี้ยงได้หมดเลยค่ะ แปลว่าขว้างปาโยนเขวี้ยงได้หมดเลยนะต่อไปอันนี้อุ๊ยคำนี้คุณครูเคยสอนแล้ว
Bounce.
อีกทีนึงอีกทีนึง
Bounce.
Bounce นะคะ bounce นะตัวนี้สะกด bounce นะคะ bounce bounce พูดตามด้วยแล้ว
Bounce.
bounce อีกทีหนึ่งลูกพูดตาม
Bounce.
Bounce bounce นะคะตัวนี้ก็แปลว่าเด้งนะคะเด้งบอลเหมือนมันเป็นอาการของบอลที่มันลงไปกระแทกกับพื้นแล้วก็เด้งขึ้นมานึกออกไหมคะเราจะเรียกว่าเด้งก็ได้หรือว่าเดาะบอลก็ได้นะคะก็คือการ bounce นะคะอ่ะรูปนี้ล่ะเขาทำอะไรนะคะหนูดูออกไหมคะลูกเขาทำอะไรคะ
Shoot.
Shoot เนาะ shoot คำนี้ใช้บ่อยในกีฬาใช่ไหมคะเวลาเราเล่นเราก็บอกเฮ้ยชูตลูกเลยชูตลูกเลยก็คือ
Shoot.
Shoot นะคะ shoot ตัวนี้ก็แปลว่ายิงลูกนะคะหรือโยนก็ได้นะเมื่อกี้จำได้ไหมมันจะมีเขวี้ยงปาโยนเนาะมันคือคำว่า throw ใช่ไหมคะ throw แต่อันนี้ก็คือเป็น shoot นะคะคือ throw มันจะเป็นแค่โยนนะลูกมันโยนลูกให้นะคะแต่ว่า shoot มันคือโยนลงเป้าเลยนะยิงลูกโยนลงห่วงเงี้ยนะคะเนาะได้ไหมคะอ่ะเรามาลองดูรูปกันเราช่วยคุณครูเลือกเร็วเป็นการทวนนะคะรูปที่หนึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้โอ้โหนี่เป็นงานนักกีฬาเบอร์3นะคะผูกผมด้วยน่ารักเชียร์เขาเล่นบาสเกตบอลลูกในรูปเขากำลัง bounce หรือ shoot อ่ะให้เวลา bounce แปลว่าเด้งหรือเดาะ shoot แปลว่ายิงดูจากรูปค่ะมันมีภาพตรงนี้ด้วยเห็นไหมหนูเห็นไหมลูกมันตรงใต้ลูกบอลเนี่ยมันมีตรงนี้นี่มันเส้นถึงแสดงว่ามันกำลังเด้งๆดังนั้นเราเรียกว่าอะไรคะ bounce bounce นะคะวิรูปน้องผู้ชายค่ะระหว่าง hit กับ kick hit กับ kick หนูว่าอะไรลูก kick เก่งมากนะคะถัดไป throw หรือ catch throw แปลว่าเขวี้ยง catch แปลว่าจับลูก throw เขวี้ยง catch จับในรูปเขาทำอะไรคะหนูเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมมันคือ throw นั่นเอง throw นะคะถัดไปเลย catch หรือ kick Catch หรือ kick อย่าลืมนะ catch จะมีชอช้างเนี่ยลูก catch ถูกไหม kick คือคอควายนะคะ catch หรือ kick ตัวไหนลูก นะคะตัวนี้ก็คือคำว่า catch นั่นเอง ถัดไป shoot shoot หรือ bounce นะ bounce shoot คือยิงลูกค่ะ bounce แปลว่าเด้งเดาะตัวไหนลูก shoot เก่งมาก และตัวนี้ค่ะ คือ throw หรือ hit ถ้า throw คือเขวี้ยงขว้างโยนลูกเขวี้ยงขว้างปาโยนและ hit แปลว่าตี เขาทำอะไรคะ เก่งมาก ๆ เลยนะคะ พอได้ไหมคะ พอจำได้ไหมเออเปิดหนังสือดูไปกับครูนะคะแล้วก็ตัวไหนไม่ได้โจทย์ศัพท์ไปด้วยก็ดีจะได้จำได้นะลูก เดี๋ยวเรามาลองฟังนะคะเด็กๆแล้วเดี๋ยวพูดตามด้วยเนาะเดี๋ยวครูเปิดเสียงให้ฟังนะคะแล้วเด็กลองพูดตามว่าพูดว่าอะไรเรามาเริ่มกันที่ตัวหนังสือนะคะ ในตามสไลด์คุณครูเลยนะ ก็คือที่เป็นเด็กผู้ชายหัวตั้งๆนะคะเขาพูดแบบนี้เด็กๆ ลองดูตัวหนังสือแล้วพูดตามไปด้วยนะคะ
He is throwing the ball.
เขาพูดว่าอะไรคะ He is throwing the ball ใช่ไหมคะ He is throwing the ball อีกทีลูก one more.
He is throwing the ball.
He is throwing the ball นะคะก็แปลว่าเขากำลังเขวี้ยงลูกบอลนั่นเองนะคะจากประโยคนี้นะคะที่เป็น he is throwing the ball ใช่ไหมคะนะหนูก็มาลองดูเช่นอันแรกเลย he's throwing the ball แปลว่าอะไรลูกแปลว่าเขากำลังขว้างเขวี้ยงโยนปาลูกบอลนั่นเองนะคะ She's bouncing the ball นะคะก็แปลว่าผู้หญิงคนนี้กำลังเดาะบอลนะคะหรือว่าจริงมันแปลว่าเด้งก็ได้แต่ในที่นี้ถ้าเป็น action ก็คือกำลังเดาะเดาะเดาะบอลนั่นแหละนะคะเหมือนเวลาเราเล่นบาสเกตบอลนะคะแล้วก็ they are hitting นะคะ they are hitting the ball ก็แปลว่ากำลังตีลูกบอลนะคะสิ่งที่หนูจะต้องสังเกตจากตรงนี้ครูทวนให้นิดนึงนะคะ หนูเคยเรียนเรื่องนี้ไปแล้วแหละว่าการเติม ing ลูกหนูเห็นปะมันจะต้องเติมอย่างไรบ้างลองมาดูกันนิดนึงนะคุณครูทวนให้หน่อยนะ ตัวแรกค่ะคำว่า throw T H R O W มันมาจาก throw ตัวนี้เนาะ throwing เนี่ยนะคะ เวลาเติม ing หนูก็เติมท้ายได้เลยเป็น throwing ใช่ไหมคะ เวลาเติม ing เติมง่ายนะ เติมไปเลย แต่ระวัง ถ้ามันมีคำว่า bounce นะคะ bounce ตัวนี้มันมี e ด้วยลูก กฎคือเราจะตัดตัว e ทิ้งใช่ไหมคะ ตัดทิ้งมาเลยนะ แล้วเราก็เติม ing เข้าไปก็เป็น bouncing โอเคไหมคะ กับอีกกฎหนึ่งคือ ถ้าเกิดสมมติว่าคำของหนูตัวนั้นนะมันเป็นคำที่ออกเสียงสั้น และมีสระหนึ่งตัวลูก สระคือใคร สระคือใคร สระก็คือตัวที่เป็น A E I O U ใช่ป่ะ มีตัวใดตัวหนึ่งนะคะหนึ่งตัว และมีตัวสะกดหนึ่งตัวถูกไหมลูก ถ้ามีหนึ่งสระก็คือสระหนึ่งตัว มีตัวสะกดหนึ่งตัว หนูจะต้องเติมหรือว่าคุณครูเรียกว่าเบิ้ลแล้วกันอ่ะเรียกว่าเบิ้ลตัวสะกดเข้าไปอีกหนึ่งหนูเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมคะนั่นคำว่า hit ตัวนี้นะคะ ก็พอมันมีหนึ่งสระคือตัว I A I O U ลูกหนึ่งตัวสะกดก็คือตัว T เราเบิ้ลเข้าไปค่ะ เบิ้ลตัวสะกดไปอีกตัวหนึ่งเลย แล้วเติม ing ทันไหมคะ ตามครูทันไหมเบิ้ลตัวนี้เข้าไปเห็นไหมลูกเบิ้ลเข้าไป ส่วนไอ้ตัวนี้ตัดอะไรคะ ตัด e ทิ้ง นอกนั้นจริงๆ เราจะใช้กฎปกตินะ การเติม ing เนี่ยคือเจอปุ๊บเติมท้ายได้เลย แต่ถ้า e ลงท้ายต้องตัด e ทิ้ง ถ้ามีเสียงสั้น 1 สระ 1 สะกดนะคะ ลูกจำไม่ง่าย1สระ 1 ตัวสะกดต้องเบิ้ลตัวสะกดเข้าไป โอเคไหมคะ และจริงๆมีอีกอันนึงครูแถมให้ แต่ว่าไม่รู้ว่าในระดับประถมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอแต่ครูลองถามเด็กๆดีกว่าสมมติหนูจะเจอคำว่าช่วยด้วยฉันกำลังจะตายแล้วอ่ะหนูจะพูดไงอ๋อฉันกำลังจะตายจะพูดว่า I am dying สะกดยังไงเร็ว ระหว่างข้อที่1ตัด e ทิ้ง <laughs> เติม ing เป็นดิ่ง <laughs> ใช่ไหมลูก dying ดิ่ง หรือหนูบอกว่าหนูเติม ing ไปเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยน ie เป็น y เติม ing ให้เลือก 1 2 3 เด็กๆว่าตัวไหนลูกแล้ว ช่วยกัน ตัวไหนคะทาดานครูเฉลยคำที่ 3 ค่ะ เป็นคำที่ถูกต้องนะ ช่วยด้วยฉันกำลังจะตายแล้ว เราจะเปลี่ยน ie ค่ะ เป็นตัว y นะคะแล้วเติม ing เข้าไปนะคะ ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอานะคะจำไว้นะลูกนะ กดตัวไหนที่มันลงท้ายด้วย ie เช่น lie ก็ได้ค่ะ ที่แปลว่าโกหก หนูก็เปลี่ยนเป็น lying แบบนี้ โอเคไหมคะกำลังโกหก โอเคเนาะนะสรุปนะกฎการเติม ing เติมไปเลยนะคะ แต่ถ้าลงท้ายด้วย e ตัด e ทิ้ง ถ้าลงท้ายถ้าคำนั้นเป็นเสียงสั้นนะคะเป็น 1 สระและมี 1 สะกด เบิ้ลตัวสะกดเข้าไปก่อนโอเคไหมคะนะเอาคุณครูยกตัวอย่างเพิ่มนะเบิ้ลตัวสะกดเช่น สมมติหนูไปเจอคำว่าระวังคำนี้เด็กๆชอบงงอุ้ยคุณครูเจอ eating e นี่ตัวสระ2ตัวนะลูก อันนี้ a i o u 2ตัวนะ เราไม่อยู่ในกฎนี้นะ เข้าใจไหมไม่อยู่นะ เช่นหนูไปเจอคำว่าอะไรดีล่ะ นอกจาก heating แล้วเนี่ยนะคะ อาจจะไปเจอคำว่า sitting ก็ได้กำลังนั่งเห็นไหมคะ sit มี i ตัวหนึ่งมี t ตัวหนึ่งเราก็เบิ้ลเข้าไปเป็น sitting แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่คุณครูฝากเพิ่มก็คือ ถ้าเป็น ie ลงท้ายเปลี่ยนเป็น y แล้วเติม ing นั่นเองนะคะโอเคไหมคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบความที่มันจะยากขึ้นนะคะ แต่เดี๋ยวตอนที่หนูโตๆขึ้นมันจะมีกฎเพิ่มเติมอีกอ้าวครูแอบบอกแอบบอก อันนี้ไม่ต้องจำนะแอบบอกแอบบอก อย่าบอกใครนะ คุณครูแอบนะอย่าบอกนะ เช่นสมมติ dye dye ที่แปลว่าย้อมสีค่ะ ย้อมสีนะทำสีผมหนูบอกอุ้ยตัด e ทิ้ง เติมเป็น dyeing อย่างนี้ไม่ได้ลูกมันจะผิดแบบ มันจะกลายไปซ้ำกับคำว่ากำลังตายนะ ไม่ได้นะคะ ดังนั้นตัวนี้นะคะมันเป็นบอกว่าอุ๊ยเป็นตัวเฉพาะลูกเป็นตัวพิเศษ หนูทำแบบนี้ไปเลย เติม ing เหมือนเดิมค่ะ อันนี้แปลว่ากำลังย้อมสีโอเคไหมคะนะตัวนี้จะได้จำไว้ด้วยเผื่อไปเจอจะได้อ้าวคุณครูบอกว่าลงท้ายด้วย e ต้องตัด e นี่ อันนี้จะเป็นตัวยกเว้นนะคะ เพราะว่าตัดปุ๊บมันจะไปซ้ำกับตัวอื่นนะ อันนี้ก็เป็นกฎของการเติม ing ที่หนูเอาไปใช้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องของประธานเอกพจน์ใช้ is นะคะ ประธานพหูพจน์ใช้ are อันนี้คุณครูย้ำทุกครั้งเลยนะ อันนี้ข้ามเลยละกันเพราะว่าเด็กๆน่าจำได้ละนะคะอันนี้ I am he she it ใช้ is และ you we they ใช้ are จำได้อยู่แล้วถูกไหมคะ แล้วก็ตามด้วย ing อันนี้ไม่มีอะไรยากนะมาลองดีกว่านะคะ คุณครูลอง test ดีกว่าว่าหนูรู้เรื่องไหมนะคะ หนูเข้าใจไหมพร้อมนะ present continuous ลูกมันคือ is am are ใช่ไหมลูก แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing เด็กๆช่วยคุณครูหน่อยเร็ว เขาบอกว่าอะไรคะ โจทย์เปลี่ยนคำกริยาที่ให้มาอยู่ในรูป present con กริยาอยู่ตรงนี้ลูกข้างหลังตรงนี้เห็นปะกริยาอยู่ตรงข้างท้ายนี้นะคะ เขาให้เราเลือกว่าจะเปลี่ยนเป็นยังไงอ่ะลองเปลี่ยนเล่นๆก่อน throw ทำไงลูก throw ก็เป็น throwing เติมเลยใช่ไหมkick ทำไง kick บอกคุณครูดิ kick ทำไง ก็เป็น kicking แบบนี้ไง เติม ing ใช่ปะ hit ล่ะ ลืมยัง hit เบิ้ลตัว t ก่อนถูกไหมเพราะเสียงมันสั้นมีหนึ่งสระหนึ่งสะกดนะคะเบิ้ลเข้าไปเป็น hitting นะคะ hitting catch ทำไงลูก ก็เติมไปเลยเห็นป่ะง่ายมาก bounce bounce จำได้ป่ะ ลงท้ายด้วยตัว e ตัดอะไรก่อน ตัด e ทิ้งเติม ing ลูก แล้วก็ shoot พอเป็น shooting ปุ๊บ หนูก็ใส่ไปเลยแบบนี้ ถูกไหมคะอ้าวต่อมาอย่าลืมใส่ ing อย่างเดียวไม่ได้ มันจะต้องมีอะไรด้วยคะเด็กๆเออ มันต้องมี is am are อยู่ข้างหน้าด้วย ดังนั้นหน้าที่ของหนู หนูต้องดูว่าประธาน he ใช้ใคร ประธาน they ใช้ใคร she I we you ช่วยครูนะ พร้อมยัง อ่ะ ข้อที่หนึ่งมาเลย he is am หรือ are ตอบครูเร็ว is am หรือ are มันคือ เก่งมาก is แล้วก็เอา throw ข้างหลังที่ครูสอนเติม ing มาใส่ he is throwing the ball he is throwing the ball ข้อที่สองลูก they they ใช้อะไร is หรือ are is หรือ are เก่งมาก are ค่ะ ก็เป็น they are kicking the ball they are kicking the foot ขอโทษ they are kicking football นะคะ they are kicking football ข้อที่สองลูก she ใช้อะไรคะ เก่งมาก ๆ เลย she is hitting the ball she is hitting the ball I ใช้เลยลูก I am I are I is ใช้ตัวไหนเร็ว I are เออขอโทษ <laughs> คุณหลอก <laughs> I are ไม่มีนะคะ I is นะแสดงว่าตั้งใจเรียนอยู่นะคะต้องเป็น I am catching ใช่ไหมคะ I am catching the ball แปลว่าฉันกำลังจับบอลอยู่เลย แล้วก็ we อะไรคะ we are bouncing the ball แปลว่าพวกเรากำลังเดาะบอลกันอยู่นะคะ นึกถึงภาพกำลังเดาะเลย โอ้โห เล่นบาสเกตบอล ดึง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 กันใหญ่เลยนะคะ แล้วก็สุดท้าย you อะไรคะ you อะไรคะ You eat ผิดค่ะyou are shooting you are shooting the ball เห็นไหมคะ ยากไหมลูก ยากไหม ไม่ยากนะคะ อย่าลืม is am are ใช้ให้ถูกแล้วเติม ing ด้วยอ่ะมาฝึกพูดกันดีกว่า รูปนี้ค่ะ เด็กๆ ลองดู น้องผู้ชายเสื้อแดงเขาชี้ไปนะคะ เราก็ดูที่น้องผู้ชายเสื้อเขียวนะลูกบอลบางคนบอกอ๋อครูเขาเล่นใยแมงมุม <laughs> นะเขาปล่อยใยฟู่ออกมาเป็นลูกบอลเขากำลังทำอะไรคะหนูดูจากรูปเขากำลังทำอะไรคะหนึ่งหนูให้เลือกหนึ่งเขากำลังกินค่ะสองเขากำลังขว้างค่ะสามเขากำลังจับค่ะสี่เขากำลังเดาะค่ะ เออเลือกคุณหน่อยเร็วกินขว้างจับเดาะตอบเลยคือขว้างไปใช่ไหมลูกดังนั้นภาษาอังกฤษก็เรียกว่า he's throwing the ball พูดตามคุณนะคะ พูดตามด้วยอ่ะเด็กๆพร้อมกัน he's throwing the ball he's throwing the ball นะคะ เก่งมากเลยแบบว่าเขากำลังขว้างลูกบอลไปนั่นเองนะคะมาดูกันต่อเร็ว รูปที่ 2 ช่วยครูด้วยเร็ว เด็กผู้ชายค่ะ ที่เป็นหัวหยิกๆนะคะ ผมสีบรอนๆทองๆเนี่ยเขากำลังทำอะไรอะลูกถือลูกบาสอยู่หนูว่าเขาทำอะไรอยู่คะ เขากำลังจับลูกบอลใช่ไหมคะ ดังนั้นอ่ะพูดตามครูนะว่า He's catching the ball. He's catching the ball. อีกทีลูกเร็ว He's catching the ball. เยี่ยมมากไปดูต่อค่ะ รูปถัดไป อุ๊ย น้องคนนี้ค่ะ เสื้อเขียวโชว์จุกกระแร้แบบนี้นะคะกำลังทำอะไรลูกบอลลูกทำอะไรคะกำลังชูตยิงลูกนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราพูดว่าพูดตามครูด้วยนะ พอคุณครูพูดแล้วหนูพูดตามเลยนะ He's shooting the ball. He's shooting the ball. อีกทีหนึ่งยังไม่พูดยังไม่พูด หนูยังไม่ยอมพูดตามแล้วเอาไป He's shooting the ball. เก่งมากๆลูกนะแปลว่าเขากำลังยิงลูกนั่นเองนะคะอ่ะแล้วรูปนี้ล่ะเขากำลังทำอะไรกันคะ มี2คนเบอร์9เบอร์7ค่ะ เสื้อสีฟ้าทำอะไรกันอยู่คะกำลังเตะนะคะดังนั้นภาษาอังกฤษเราพูดว่า They're kicking the ball อ่ะพูดตามกู They're kicking the ball เยี่ยมมากนะ อีกทีนึงสิก่อนข้าม They're kicking the ball. They're kicking the ball. โอเคแปลว่าเขากำลังเตะลูกบอลกันนั่นเองนะคะเอาอีก อุ๊ยน้องผู้หญิงคนนี้จ้าผูกแกะสองข้างนะคะ นี่นะบางคนบอกอ๋อเขากำลังกระโดด ไม่เอาลูก เราไปดูรูปที่เขากำลังจับลูกบอลนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไรนะ ไม่ใช่กระโดดนะลูกนะ ไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนนี้กระโดดนะ ก็ต้องบอกว่าหล่อนกำลังทำไมคะ ตีลูกนั่นเองนะคะ ดังนั้นพูดว่า She's hitting the ball อีกทีลูก She's hitting the ball พูดตามด้วย She's hitting the ball โอเค หล่อนกำลังตีลูกนั่นเองนะคะ ไม่ใช่กระโดดนะ โอเคนะคะอ่ะแล้วลูกนี้ล่ะ รูปนี้ล่ะ นี่ โอ้โห ใส่เสื้อแบบนี้กีฬาบาสเกตบอลแน่นอนนะคะ ลูกก็ชัดเลย ดังนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่คะลูกกำลังทำไหมคะคุณนึกถึงเรื่องนี้เลยนะคะ เรื่องที่คุณครูดู Schoolingy ไม่รู้หนูเคยดูเปล่า <laughs> นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าไอ้ผมแดงนะคะนะ แล้วก็จะเล่นบอลนะคะนะ มีแบบสกูลิงีจะเป็นคนที่ตลกมากนะคะ แต่เล่นบาสเกตบอลเก่งนะคะ เรื่องนี้คุณครูจำชื่อไม่ได้ตอนนั้นคุณครูเพิ่งดูนะคะ แต่ว่าตัวละครคือสกูลิงี <laughs> นะคะ ตัวผมแดง แล้วก็จะมีรุคาวะมีรุคาวะนะคะ จะเป็นทีมบาสนะคะ แล้วก็เล่นกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อไอคิงคอง <laughs> นะคะเขาส่วนใหญ่หนูสังเกตคนเล่นบาสอะลูกจะต้องตัวใหญ่ๆใช่ไหมสูงๆอย่างเงี้ยค่ะนะเพราะว่าเวลากระโดดปุ๊บมันจะ dunk แบบลงแป้นได้เลยใช่ไหมหรือบางทีเขาเรียกว่ากระโดดไปแบบรับลูกแล้วก็นะคะหยอดเข้าไปได้เลย มันจะมีกฎของมันอยู่นะคะแต่น้องคนนี้อาจจะตัวเล็กไปนิดนึง <laughs> นะจริงๆตัวจะต้องยืดอย่างนี้นะคนเล่นกีฬาบาสเนี่ยมักจะต้องตัวแบบสูงๆนะคะลูกดังนั้นพูดตามครูนะว่า He's bouncing the ball. He's bouncing the ball. เขากำลังทำอะไรคะเดาะลูกนั่นเองนะคะลูกเนาะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะจะเป็น part ของการฝึกอ่านนะคะซึ่งเด็กๆทุกคนจะกลัวเลยล่ะเพราะว่าตัวหนังสือมันเยอะมากเลยจริงไหมคะแต่ว่าอย่างที่ครูเคยสอนว่าถ้าเวลาอ่านนะคะไม่จำเป็นต้องแปลได้ทั้งหมดเนาะหรือว่าไม่จำเป็นต้องไปอ่านทั้งหมดนะคะเราดูแค่ที่โจทย์พอลูกอ่ะเรามาดูซิคุณครูโจทย์อยู่ไหนโจทย์อยู่ตรงนี้ค่ะโจทย์บอกว่า Sue's playing basketball นะคะบอกว่าซูเนี่ยกำลังเล่นบาสเกตบอลนะคะนี่คือเขาให้มาแล้วหนูเห็นไหมลูกมันมีสีม่วงๆในกรอบเห็นไหมคะเขาให้มาว่ามี true หรือ false นะคะหนูก็ต้องแปลให้ได้เนาะเวลาเจอแบบนี้มันเป็นการให้เลือกหนูเดาเอาก็ได้ถ้าแปลไม่ได้เนาะแต่ครูแปลให้แล้วกันว่า true เนี่ยแปลว่าถูก ใช่ไหมคะหรือแปลว่าจริงก็ได้เออจริงนะส่วน false เนี่ยแปลว่าผิดใช่ไหมคะหรือแปลว่าไม่จริงดังนั้นโจทย์ไม่ได้ถามอะไรยากเลยนะคะโจทย์ให้มาว่าซูเนี่ยกำลังเล่นบาสเกตบอลแล้วก็ให้เราตอบว่าถูกหรือผิดนั่นเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องหาเนาะสำหรับใครที่แปลไม่ได้เลยนะคะหนูแค่หาคำที่มันคล้ายๆกับโจทย์ให้เจอนะอ่ะพร้อมยังพร้อมยังเอาครูแอบเจอแล้วมาพร้อมกันนะคะเขาบอกว่าหนูลองสแกนค่ะไปพร้อมกับครูอันแรกบอกว่า this is my friend Sue ว้ายเจอซูแล้ว ใช่ไหมคะอ่ะสมมุติเป็นคุณครูเจอแบบนี้คุณครูไปอ่านอันที่2 this is my friend Alex ว้ายคนนี้ไม่ใช่จ้าเราไม่ดูถูกป่ะเพราะโจทย์ถามซู These are Nick and Lucy ไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคุณครูทำครูจะตัด2คนนี้ออกไปเลยนึกออกไหมคะเราจะดูแค่ Sue เนาะแล้วมาดูซิว่าอ่ะรู้แล้วซูอยู่ตรงนี้แหละโจทย์บอกว่าซูกำลังเล่นบาสเกตบอลมันจริงหรือไม่จริงหนูอ่านต่อเขาบอกว่า she like basketball อุ๊ยเจอแล้วนะบาสเกตบอลด้วยอ่ะแล้วก็บอกว่าIn this photo she's shooting the ball เห็นไหมคะ shooting the ball เนี่ยในรูปเนี่ยนะคะกำลัง shooting the ball คือกำลัง shoot เลยดังนั้นซูกำลังเล่นบาสเกตบอลจริงหรือเปล่าลูก จริงเพราะเขากำลัง shoot ดังนั้นหนูตอบเลยคือ true นั่นเองถูกไหมคะเห็นไหมไม่จำเป็นต้องแปลได้นะเราแค่มองจับประเด็นว่าโอ๊ยซูอยู่ตรงนี้อ๋อมีคำศัพท์คล้ายๆกันแล้วมันใช่ไหมว่าเขากำลังทำสิ่งนี้หรือเปล่านะคะจริงๆหนูไม่ต้องแปลทั้งหมดได้เลยก็ได้นะคะไอ้ตรงซูเนี่ยหนูไม่จำเป็นต้องแบบโอ้นี่คือเปื่อนของฉันอะไรไม่ต้องก็ได้นะคะแต่ถ้าหนูอยากแปลอ่ะเดี๋ยวคุณครูช่วยนะคะนะถ้าหนูอยากแปลอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์หน้าจอแวบหนึ่งเดี๋ยวคุณครูช่วยแปลนะคะ มาเลยเดี๋ยวเรามาแปลกันนะคะ This is my friend Sue แปลว่านี่คือใครคะลูกนี่คือเพื่อนของฉันชื่อว่า ชื่อว่าอ่ะคุณเริ่มไปอีสานแล้วนะคะชื่อว่านะลูก <laughs> ชื่อว่าซูนะคะ She like basketball หล่อนชอบเล่นบาสนั่นเอง In this photo ในรูปนี้นะคะ she's shooting the ball into the hoop หล่อนกำลังทำไมคะกำลังชูลูกบอลลงไปใน hoop ก็คือห่วงถูกไหมเอาใหม่คนที่สองค่ะ This is my friend Alex นะฮะเพื่อนชื่อ Alex ค่ะ He likes swimming Alex ชอบว่ายน้ำค่ะ but in this photo เห็นไหมมี but ด้วยนะมี but นะแต่ในรูปนี้ he's playing football he kicking the ball สรุปคือ Alex ชอบว่ายน้ำนะแต่รูปนี้คือ Alex ทำไมลูกเล่นฟุตบอลอยู่แล้วก็กำลังเตะบอลเข้าใจไหมลูกอีกอันหนึ่งคุณครูแปลให้ฟังด้วยเด็กๆดูตาม These are Nick and Lucy สองคนลูก They like ping pong สองคนนี้ชอบเล่นปิงปองค่ะ In this photo Nick is serving the ball ดูจากรูปค่ะหนูว่าคนไหนเป็น Nick โจทย์บอกว่าอะไร นิกกำลังเสิร์ฟหนูว่าคนไหนเสิร์ฟคนกำลังเสิร์ฟต้องถือลูกใช่ป่ะจริงๆคนนี้ชื่อนิกว้ายน้องนิกน่ารักเชียร์แต่อีกคนนึงลูซี่ลูซี่ตัวเล็กมากลูก <laughs> นะลูซี่ตัวกระเปียกหนึ่งนะคะได้ไหมอ้าวไปดูอีกหนึ่งอันค่ะมา Alex likes football อุ้ยคุณครูแปลให้ฟังมาแล้วด้วยแหละที่จริง ดูโจทย์อเล็กชอบเล่นฟุตบอลจริงเปล่าหาอเล็กให้เจอค่ะซูไม่เอานิกไม่เอาลูซี่ไม่เอาเจอยังอเล็กอเล็กชอบเล่นฟุตบอลเปล่าอเล็กชอบอะไรคะ ชอบว่ายน้ำแต่ในรูปเตะบอลแต่จริงๆชอบฟุตบอลป่ะไม่ใช่ถูกไหมคะใช่ป่ะเพราะว่าเขาชอบว่ายน้ำจ้านะคะในใครชอบว่ายน้ำเหมือนอเล็กซ์บ้างเร็วยกมือให้ครูดูซิใครชอบว่ายน้ำเหมือนอเล็กซ์บ้าง คุณครูชอบมากเลยคุณครูชอบกีฬาที่เป็นแบบว่ายน้ำเพราะว่าอะไรคะเพราะเหงื่อมันไม่ออกนะ <laughs> ครูชอบเล่นกีฬาไม่มีเหงื่อนะคะเพราะว่าอยู่ในน้ำมันจะเย็นนะลูกไปดูต่อซิไปดูต่อคนถัดไปค่ะคนถัดไปเขาพูดถึงนิก นิกอยู่ไหนลูกนี่นิกอยู่นี่ถูกป่ะนิกคืออยู่รูปที่3ใช่ไหมคะใช่ไหมซูไม่ดูอเล็กซ์ไม่ดู นิกกำลังเล่นปิงปองกับลูซี่ใช่ป่ะลูกในรูปเมื่อกี้ครูแปลไปแล้วจำได้ไหมเขาบอกว่านี่คือนิกกับลูซี่พวกเขาชอบเล่นปิงปองในรูปนี้นิกกำลังเสิร์ฟบอลใช่ป่ะนิกเล่นกับลูซี่จริงไม่จริง จริงใช่ไหมในรูปที่เมื่อกี้คุณครูบอกว่าน้องคนนี้กับน้องคนนี้ลูซี่ตัวกระเปียกหนึ่งนะคะตัวเล็กๆดังนั้นใครที่ชอบเล่นกีฬาลูกเด็กๆเราชอบเล่นกีฬาถ้าใครอยากเป็นนักกีฬาหนูจะต้องกินเยอะๆนอนเยอะๆนะคะแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยๆหนูก็จะตัวสูงตัวโตลูกเพราะหนูตัวโตหนูก็จะเล่นกีฬาได้เก่งเล่นกีฬาได้ดีนะคะเพราะว่ากีฬาหลายอันมันจะต้องใช้กายภาพเขาเรียกว่าทาง physical ลูก physical มันต้องโอเคอะเนาะอย่างเช่นสมมติใครตัวเตี้ยๆอย่างเงี้ยตัวแบบตัวเตี้ยๆสูงไม่มากเนี่ยเวลาไปเล่นบาสเกตบอลเนี่ยหนูก็จะเสียเปรียบเขานิดนึงแต่ไม่ได้บอกว่าหนูเล่นไม่ได้นะเนาะเหมือนในนี่ไงคุณนึกถึงเรื่องอะไรบ้างนักเรียนนึกถึงเรื่องเนี่ยซูโทเปีย คุณครูชอบดูเรื่องนี้มากน่ารักซูโทเปียเนี่ยมันจะมีไอ้กระต่ายตัวหนึ่งจำได้ไหมตัวที่เป็นพระเอกเนาะมันก็จะบอกเฮ้ยฉันอยากเป็นตำรวจแต่ส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องนั้นตำรวจจะต้องเป็นตัวแรด ไม่ใช่ตำรวจต้องแรดไม่ใช่อย่างนี้นะลูก <laughs> ไม่ใช่นะตำรวจต้องเป็นตัวแรดเป็นแบบสิงโตเป็นช้างเป็นคนที่มีพละกำลังนึกออกว่าต้องตัวใหญ่ๆแต่ว่าไอ้เจ้ากระต่ายเนี่ยมันตัวเล็กนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยกระต่ายก็ไม่ยอมเขาเรียกว่า never give up อ๋อ never give up never give in นะคะในเพลงมีด้วยนะ I won't give up no I won't give in till I reach the end ใช่ไหมเพลงของชากิล่านะคะว่าฉันจะไม่ยอมแพ้จนกว่าฉันจะถึงเป้าหมายเนาะกระต่ายไม่ยอมก็สู้สุดใจขาดดิ้นสุดท้ายก็ได้เป็นนะเนาะในตัวการ์ตูนนี้หนูลองไปย้อนดูได้นะคะไปหาดูนะเด็กๆลองไปดูเรื่องซูโทเปียนะคะสนุกมากเลยเนาะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ทำให้หนูไม่ยอมลดละเลิกนะคะเนาะไม่ยอมแพ้ถึงจะตัวเล็กแต่ว่าใจสู้นะคะก็สามารถสมมติหนูอยากเล่นบาสเกตบอลหนูตัวเตี้ยแต่หนูใจสู้หนูก็เล่นได้หนูก็วิ่งเร็วๆไงเหมือนไอ้นี่ไงลูกเหมือนใครนะเมสซี่ป่ะที่ตัวเตี้ยๆเล่นฟุตบอลนะปกติคนเล่นฟุตบอลบางคนต้องแบบหูสูงยาวเข่าดีแต่เมสซี่ตัวเล็กๆก็วิ่งแบบน้องไปแทรกอย่างนี้ใช่ไหมคะนะอ่ะโอเคขออีกสักอันนึงเด็กๆมาลองดูซิซูค่ะลูก ซูซูไม่เล่นกีฬาจริงเปล่า เมื่อกี้เราตอบไปแล้วนะซูไม่เล่นกีฬาจริงป่ะซูอยู่นี่จำได้ป่ะซูเล่นอะไรลูก เล่นบาสตกลงเขาไม่เล่นกีฬาจริงป่ะ ไม่จริงเนาะเขาเล่นสิเขาชอบเล่นบาสเกตบอลถูกไหมคะได้ไหมเห็นไหมจริงๆแล้วคือถ้าถามอะไรตอบอันนั้นง่ายมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเรื่องนี้ก็ไม่ยากนะเอ้าขอสรุปนิดนึงในบทนี้ที่เราเรียนไปมีอะไรบ้างทุกคนมาทวนกันค่ะรูปที่1คือรูปตีบอลเราเรียกว่า hit อ่ะพูดด้วยแล้ว hit แปลว่าตีรูปที่2ค่ะ kick kick แปลว่าอะไรคะเตะรูปที่3คืออะไรเอ่ย catch ตัวนี้แปลว่าจับพูดด้วยลูก catch จับดีมากรูปถัดมาค่ะ throw throw แปลว่าเขวี้ยงปาโยนนะคะ bounce bounce ตัวนี้แปลว่าเดาะบอลค่ะและสุดท้ายในรูปก็คือ shoot shoot แปลว่ายิงลูกนะคะเรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงนะคะในบทนี้ที่หนูจะต้องรู้นะคะมีอะไรบ้างเนาะอย่าลืมเอาไปฝึกใช้โครงสร้างที่เราเรียนกันเนี่ยนะคะก็คืออยู่ในเรื่องของตัวที่ชื่อว่า present continuous นั่นเองนะคะก็คือการบอกว่าเรากำลังทำอะไรใช่ไหมลูกนะกำลังบอกว่าเรากำลังทำอะไรนะคะเจ้า present continuous เนี่ยจะมีโครงสร้างก็คือ is ถูกไหมคะ am are นะคะอ่ะตรงจริงต้องมีประธานก่อนอ่ะครูเขียนไว้อย่างนี้เนาะแล้วก็ตามด้วย verb ที่เติม ing นะคะเอาล่ะนะคะตรงนี้ก็คือตัวที่ครูสรุปให้หนูคือตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ is am are แล้วก็ตามด้วย ing นะหนูลองมาช่วยครูหน่อยดีกว่าว่านะคะถ้าประธานเอกพจน์ลูกเราจะใช้ is ถูกไหมแล้วเติม ing ช่วยหน่อยลูกประธานเอกพจน์มีใครบ้างคะเร็วก็คือ he เก่งมากลูกช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วผู้หญิงผู้หญิงคนเดียวลูกใช้ she เก่งมากลูกถ้าไม่ใช่คนลูกเป็นมันตัวเดียวมันสิ่งเดียวลูกก็เป็น it หรือเมื่อกี้ที่หนูอ่าน reading จำได้ไหมก็เป็นชื่อคนคนเดียวเช่นจะเป็นน้องนิกคนเดียวเป็นลูซี่คนเดียวเป็นอเล็กซ์คนเดียวก็ได้นึกภาพออกไหมคะใดๆนะคะที่เป็นคนเดียวนะแต่พอเป็นพหูพจน์พหูพจน์บ้างล่ะพหูพจน์ทำยังไงพหูพจน์ก็คือที่มีหลายๆคนใช่ไหมคะเราจะใช้ are แล้วก็ตามด้วย ing เนาะเช่นเราเจอคำว่า we ถูกไหมคะเราเจอคำว่า they แต่มีตัวที่เพิ่มมาจำได้ไหมที่ครูบอกก็คือ you มันจะใช้เหมือนพหูพจน์ถึงแม้เขาจะเป็นคนเดียวนะแต่ว่าจริงๆ you เนี่ยมันเป็นได้ทั้งเอกพจน์พหูพจน์ขึ้นอยู่กับว่าเราพูดกับใครเช่น you คนเดียวก็คือเอกพจน์แต่ถ้าบอกอุ๊ยพวกคุณหลายๆคนก็คือ you ที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาใช้เนี่ย you เขาจะใช้กับ are นะคะหนูจำไปด้วยนะนะคะรวมถึงหนูอาจจะเป็นเมื่อกี้ที่เราเจอนิกแต่ไม่ใช่นิกคนเดียวเป็นนิก and ลูซี่หนูนึกออกไหมพอมันเป็นหลายคนแบบนี้ค่ะก็จะใช้เป็น are นั่นเองนะคะนั่นคือสิ่งที่หนูต้องรู้ว่าประธานเอกพจน์ is แล้ว ing ประธานพหูพจน์ are แล้ว ing และอีกอันหนึ่งที่ครูสอนเพิ่มไปนะคะเป็นการทบทวนว่ากฎของการเติม ing จำได้ไหมลูกไม่เติมเขาเรียกอะไรถ้าไม่มีกฎอะไรพิสดารนะคะหนูเติม ing ไปเลยถ้าลงท้ายด้วย e ลูกเนี่ยครูย้ำให้แล้วนะถ้าลงท้ายด้วย e เห็นไหมคะลงท้ายด้วย e เนาะเนี่ยตัด e ทิ้งก่อนแล้วค่อยเติม ing เช่น bounce ตัวนี้เห็นไหมคะ ถัดมาถ้าเกิดสมมติอะไรลูก มีหนึ่งสระ หนึ่งสะกดให้เราเบิ้ลตัวสะกดเข้าไปแล้วค่อยเติม ing เช่นตัวนี้เป็นต้น นะคะ หรือจำได้ไหมที่ครูสอนไปเมื่อสักครู่หนึ่งก็คือเรื่องของ dying กำลังตาย ie เนาะเปลี่ยนเป็น ying นะคะ หรือว่า lying แบบนี้นั่นเองนะจำได้ไหมคะครูเขียนให้ดูอีกทีนึงเนาะเพื่อไปเจอลูกแต่นี้ไม่ต้องจำเพราะว่าในระดับของหนูเนี่ยอาจจะไม่ได้ลึกขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเผื่อเจอนะก็เป็น die ie เปลี่ยนเป็น ying นะคะหรือ lie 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 ตัวนี้นะลูกเปลี่ยนเป็น lying แบบนี้ แล้วก็มีตัวที่ยกเว้นเลยที่ครูบอกว่ามันไม่ตรงกฎนะคือ die ตัวนี้ ลงท้ายด้วย e แต่ว่าไม่ตัด e ทิ้งก็เติมเป็น dying แบบนี้นะคะ เนาะแต่ถ้าหนูจะเจอในบทก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เป็นตัวที่เติม ing ได้เลย ไม่ต้องแบบจำกฎอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่ก็คือบทนี้นั่นแหละที่หนูจะต้องเจอนะคะเรื่องของโครงสร้าง is am are บวก ing แล้วก็การเติม ing ต้องเติมยังไงนะคะรวมถึงกริยาต่างๆนะเป็นaction ใช่ไหมคะว่าเราตีเราเดาะเราโยนเราปานะคะหรือว่าเราจับเป็นแบบไหนนะคะก็อย่าลืมนะคะไปทวนกันในหน้านี้นะลูกเนาะหน้า 139 นะคะก็เป็น unit ของเราอันนี้นั่นเองนะคะที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ action ของ กีฬานั่นเองนะคะแล้วก็เดี๋ยวอย่าลืมนะคะมาติดตามกันว่าคุณครูจะมีอะไรมาสอนหนูอีกในเรื่องของกีฬาหรือเปล่าอุ้ยหรือครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะอย่าลืมมาดูคลิปถัดไปกันนะคะว่าคุณครูจะเอาเรื่องอะไรมาฝากหนูอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะนะแล้วก็ไปดูกันเยอะๆไปทบทวนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายเด็กๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education